สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ชาว Socialcam นะครับ แล้วก็คนที่ติดตาม ก็ตั้งใจทีแรกเอาไว้ว่าเหมือนกันว่า ถ้ามีคนติดตามครบ 500 ก็จะทำ ใหม่อีกสักคลิปหนึ่ง แล้วก็ใกล้เทศกาลวันวิสาขบูชาด้วย ก็อาจจะเป็นภาค ธรรมะ อีกสักคลิปหนึ่ง แล้วก็ต่อไปอาจจะลงถี่ขึ้น อาจจะเป็นภาคพยากรณ์ ภาคไสยเวทนะครับ รอบนี้เอาพุทธศาสตร์ก่อน วันนี้ก็มีของแถมหรือว่าของฝากก็คือ ทำบุญอย่างไรให้ได้บุญ เป็นเท่าทวีนะครับ ก็ได้จากครูบาอาจารย์สอนมา จากการศึกษา มาหลายๆเรื่อง ขั้นแรกสุดนะครับ ไม่ว่าเราจะทำบุญหรือว่า จะทำอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี จริงๆบุญไม่จำเป็นจะต้อง ให้อย่างเดียว ทำได้ถึง10วิธี เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าให้ฟัง อย่างน้อยสุด ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดี เป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น หรือว่าเข้าอยู่ในหลักทานศีลภาวนาอะไรก็แล้วแต่ ให้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ขอถวายคุณความดีที่ได้ทำมาเนี่ย สิ่งที่เราได้ทำเนี่ย ยกถวายแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เหมือนเราใช้บุญของเราเนี่ยเป็นการทำบุญอีกทีหนึ่ง เหมือนใช้ความดีในทำบุญ ก็บอกว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานยกความดีทั้งหมดที่ได้บำเพ็ญมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และทุกๆท่านบนพระนิพพาน แล้วก็เติมเข้าไปด้วย เน้นที่ทรงออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าเราได้ตั้งจิตน้อมนึกถึงถวายพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยเฉพาะพระองค์ที่กำลังออกจากนิโรธสมาบัติ อานิสงส์จะเพิ่มเป็นทวีคูณยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เอาอานิสงส์เนี่ยอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา หรือก่อนจะอธิษฐานก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า และขออนุโมทนาบุญกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ หรือคุณ ความดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลก ขออนุโมทนาบุญนั้น แล้วก็อธิษฐานทับไปว่า และด้วยอานิสงส์หรือผลบุญใดที่ข้าพเจ้าจะพึงได้พึงมี จงส่งผลโดยตรงให้ข้าพเจ้า มาทีนี้ก็อธิษฐานไป นะครับ ว่าอยากได้สิ่งใด แต่ถ้าอยากได้เร็วๆเนี่ยเขาบอกว่าควรจะอธิษฐานอย่างเดียว เรื่องเดียว บ่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมด เพราะว่าการอุทิศบุญก็ได้บุญ การอนุโมทนาบุญก็ได้บุญ นะครับหรือยิ่งน้อมถวายบุญก็ได้บุญดังนั้นยิ่งทำยิ่งเหลือยิ่งมียิ่งได้นะครับทวนอีกครั้งก็คือทำความดีก็อุทิศ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์บนพระนิพพานเน้นที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ แล้วก็ขออนุโมทนาคุณความดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกนี้หรือเคยเกิดขึ้นในอดีต ใน สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากได้สิ่งใดก็อธิษฐานไป อย่างน้อย ให้อธิษฐานหนึ่ง อธิษฐานอย่างมากไม่เกินหนึ่งอย่างไม่ใช่อย่างน้อยเพราะว่า ถ้าอธิษฐานหลายอย่าง ความตั้งมั่นทางจิตจะไม่ค่อยดี นะครับต้องอธิษฐานอย่างเดียวบ่อยๆและสุดท้ายอย่าลืมเป็นอันขาดก็คือทุกครั้งหลังจากอธิษฐานหลังจากทำบุญก็ให้ตั้งจิต ขอพระนิพพานเป็นที่สุด นะครับถึงไม่ถึงไม่รู้แต่บอกขอพระนิพพานเป็นที่สุดและถ้าไม่ถึงนิพพานฉันใด ยังดำรงกายขันธ์ห้าก็คือถ้ายังได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่ขอให้พบแต่คำว่าได้มีสำเร็จสมหวัง จงทุกประการ รับประกันว่าถ้าได้เกิดก็จะสบายแต่ถ้าดีกว่านั้นอีกก็คือให้อธิษฐานไปเลยว่าขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ในการเป็นมนุษย์ ถ้าไม่ถึงนิพพานขอดวงจิตสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นอย่างต่ำ ทำไมต้องสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ขอให้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในช้าที่สุด หรือท้ายที่สุดขอให้ได้ฟังธรรมจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร และให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในฉับพลันทันที ทีนี้ก็จบ เราก็ มีที่ไปที่เป็นสุคติหรือถ้ากลัวพลาดอีกก็อธิษฐานว่าด้วยผลบุญนี้จงส่งผลให้ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะดับขันธ์หรือก่อนที่จะสิ้นอายุไขก่อนที่จะสิ้นชีวิต ขอให้มีสติสัมปชัญญะพร้อมมูล และให้ไปในสุคติภูมิเท่านั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือเป็นของแถมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือวันที่ 23 ที่จะถึงนี้นะครับ 23 พฤษภาคมจะมีการถวายพระเจ้าเงินทันจิตนะครับที่ดอยสุเทพ ถ้าใครว่างก็ไปร่วมกัน แห่ต้นเงินนะครับ ก็มีอานิสงส์มากนะครับตั้งแต่เช้าเลยเพราะประมาณ 6:30 นเป็นอย่างช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นมีประเพณีเดินขึ้นดอยเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งจะเป็นวันที่ 24 แต่เขาจะเดินกันคืน 23 จะไปร่วมแจกน้ำก็ได้ไปตั้งโรงทานแจกน้ำนะครับที่จุดหน้าวัดผาลาด ก็เรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาไปพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสหน้าถ้าเจอในคลิปอีกก็อาจจะเป็น ทดแทนพระคุณด้วยการ มีการพยากรณ์ชะตาชีวิตในระยะใกล้ๆนะครับเอาไว้ให้ สนุกสนานหรือเอาไว้เป็น คติข้อคิดเตือนใจถ้ามีอะไรก็คงได้เจอกันอีกคลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งก็ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ